อยู่นาคือเก่าจ้ามื้อนี้ วันนี้ก็ลมแรงแบบแรงมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าแดดออก ไม่เป็นไร วันนี้เราก็มากินขนมจีนนะคะ นี่ใส่ถ้วยนี้เลย ขนมจีนน้ำยากะทิ เออ น้ำยากะทิ ฝีมือคุณแม่เหมือนเดิมจ้า ผักคือเราเตรียมไว้แล้วนะทุกคนนะ ล้างแล้วเด้อ ผักนั่นนะ ก็สิหลาย บักถั่วแล้วก็ผักกะหล่ำ ผักกะหล่ำ มีส่ำนี้ล่ะ ผักเฮา น้ำลายแตก อันนี้คือข้าวสวย <laughs> บ่เช้าบ่เที่ยง แต่ว่าข้าวสวย เดี๋ยวอันหนึ่ง มาเบิ่งน้ำยาบ่ มาดูน้ำยากะทิไหม น้ำยา แกงใส่ปลาค่ะทุกคน แกงใส่ปลาดุก แต่ว่าเฮ็ดเป็นแกงกะทิ นี่ ข้นๆ แกงใส่ปลาดุก ปลาดุกที่เลี้ยงไว้นะคะ สักหน่อยก่อน เดี๋ยวมันจะแค้น พอบ่ พอก่อน บ่เอาตอนดอก ไม่เอาตอน เอาแค่น้ำพอ เดี๋ยวขอโคเลก่อนนะ น้อยหนึ่ง ขอเติมพริกป่นจักหน่อยได้บ่ แป๊บนึง เติมพริกป่นนิดนึงนะคะ ระวังกัดเข้าตาเด้อ เพื่อความแบบว่า อร่อยเผ็ดนัวแซ่บ ไป เราจะไปหาหม่องกินกันเลย ไปค่ะ ยกไปอย่างนี้ ขอเสิร์ฟก่อน <laughs> นี่ หม่องนั่งเล่นประจำของเฮา เฮ้ย เราจะมานั่งกินอย่างนี้เลย นั่งตากแดดก็จริงอยู่ค่ะทุกคน แต่ว่ามันไม่ร้อนนะ เพราะมันมีร่มนะ โอ้โอ้ เหี่ย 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 อุ๊ย ยกเอาโลดเนาะ เอาเลยบัดนี้ คำแรกแหกหมาน อื้อหือ อร่อยมาก เดี๋ยว กินผักก่อน อร่อย ซดน้ำก่อน ฝีมือแม่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย